คู่เด็ดคืนนี้ ยูโรปา คอนเฟอเรนซ์ลีก ซีเอฟอาร์ คลูจจากโรมาเนียจะเปิดบ้านรับ Paksi FC จากฮังการี คลูจมีชั้นบอลที่แน่นอนกว่านะครับ เล่นในบ้านด้วย ความเก๋าเวทียุโรปก็เหนือกว่า พักซี่เกมรุกดีแต่เกมรับหลุดง่าย โดยเฉพาะเกมเยือนในบอลยุโรปมักมีปัญหาเรื่องความนิ่ง ภาพรวมของเกม ซีเอฟอาร์ คลูจทีมแกร่งจากโรมาเนีย มีประสบการณ์เวทียุโรปอย่างต่อเนื่อง แข็งแกร่งในบ้าน เกมรุกมีระบบวินัยแท็กติกดี จุดเด่นคือการเข้าทำจากลูกตั้งเตะ และการปิดเกมในแดนกลาง Paksi FC ทีมรองแชมป์จากลีกฮังการีฤดูกาลก่อนฟอร์มร้อนแรง มีเกมรุกที่เร็วและจัดจ้าน นักเตะฮังการีผสมตัวต่างชาติ จุดแข็งคือเกมรุกริมเส้นและการโจมตีสวนกลับเร็ว ฟอร์มล่าสุด คลูจเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ไม่เลว เกมยาวหลังๆ ยังถือว่านิ่ง พักซี่เพิ่งอุ่นเครื่องหลายนัดก่อนเปิดฤดูกาลเกมรุกดี แต่เกมรับยังมีช่องจุดน่าสนใจของเกม คลูจจะเปิดเกมบุกใส่ในบ้านแน่นอน พักซี่จะเน้นเกมรับแล้วรอโต เนื่องจากเกมเยือนในยุโรปไม่ใช่จุดแข็ง ประสบการณ์ในรายการยุโรปชั้นบอลยังดูเอียงไปทางเจ้าบ้านชัดเจน ฟันทาง ซีเอฟอาร์ คลูจมีวินัยแท็กติกเหนือกว่า เกมนี้คุมจังหวะไหลลื่น สกอร์ที่คาด ซีเอฟอาร์ คลูจ 2-0 Paksi FC ทีเด็ดบอลเต็ง วาง ซีเอฟอาร์ คลูจต่อครึ่งลูก ยังน่าไว้ใจในบ้าน เกมนี้ถ้าเจ้าบ้านได้ประตูเร็ว เชื่อว่าจะคุมรูปเกมได้หมด ทีเด็ดคืนนี้ วาง ซีเอฟอาร์ คลูจไว้ มียิงกินราคาแน่นอนครับ นี่คือบทวิเคราะห์จากน้าจ่า ถ้าชอบแนววิเคราะห์เน้นข้อมูล ไม่ตามกระแสฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ